ฮัลโหลนี่ก็พบกับชิคกินนะคะ ก็มาในช่วง Unbox EP 2 ค่ะ เราสั่งอะไรมาบ้างอะ่ะ อุ้ยทุกคน อันนี้เรานึกออกแล้วมันเป็นเคสของ MacBook นะคะ สั่งเป็นสีเทานะ เฮ้ยทุกคนเป็นสติกเกอร์ค่ะ น่ารักมากเลย เดี๋ยวถ้าติดแล้วเนี่ยชิคเก้นจะเอามาให้ดูกันนะคะ ชิ้นต่อไปชิคเก้นแอบแกะแล้ว แอบแกะดูเพื่อนิดนึงเช็คนิดนึง
A tiger because he has the eye of the tiger.
He does have the eye of the tiger.
Are you sure about that?
ฟึบฟึบฟึบ ใส่ได้จ้า ใส่ได้ ใส่ได้อยู่ เพื่อความชัวร์ก็ถามแม่ค้าอีกรอบหนึ่งว่าใส่ได้หรือเปล่าแม่ค้าบอกใส่ได้ก็คือแบบ นี่ชิคเก้นก็แอบเช็คอีกแล้ว อันนี้คืออะไร ว้าว นี่ก็คือเมาส์นะคะ การที่ชิคเก้นทำงานแล้วไม่มีเมาส์เนี่ย เป็นสิ่งที่ยากมากๆสำหรับชิคเก้นเลยนะคะ อันนี้ก็แบบใช้ประโยชน์ได้ดีเยี่ยมนะคะ มีเมาส์ต้องมีที่รองเมาส์นะคะ อันนี้ชิคเก้นสั่งมาแบบอันเล็ก เพราะว่าตอนแรกจะสั่งอันใหญ่แต่แบบอุ้ยมันจะเปลืองพื้นที่ก็เลยสั่งอันเล็กมาจะบอกว่า สีน่ารัก ก็หมดไปแล้วนะคะสำหรับ Inbox EP 2 นะคะ แล้ว EP 3 เนี่ยมีแน่นอนเพราะเราสายช็อปออนไลน์ค่ะ เรามาเจอกันนะ
I'ma need a second. Woo! All this liquor got me second guessing. Yeah. Now we five shots deep. Now we 1, 2, 3.